ทำไม Netflix ถึงมีแต่คนโคตรเก่ง เขียนโดย Petty McCord EP.1 แด่พ่อ ผู้นำตัวจริงคนแรกที่ฉันรู้จัก บทนำ วิถีการทำงานแบบใหม่ ปลูกฝังความมีอิสระและความรับผิดชอบ ระหว่างการประชุมผู้บริหารของ Netflix ในวันหนึ่ง เราเกิดนึกได้ขึ้นมาว่าในอีก 9 เดือน เราจะครอบครองอินเทอร์เน็ตแบนด์วิดต์ 1 ใน 3 ของอเมริกาแล้ว เราเติบโตขึ้นราว 30% ต่อไตรมาส 3 ไตรมาสติดต่อกัน สมัยหนึ่งเราเคยคิดว่าสุดท้ายเราอาจจะใหญ่เท่า HBO เลยนะ แต่คิดอย่างนั้นได้ไม่กี่ปี หัวหน้าฝ่ายผลิตภัณฑ์ก็คำนวณคร่าวๆว่าเราจะต้องใช้แบนด์วิดต์มากเท่าไหร่ใน 1 ปี หากว่าเรายังคงเติบโตด้วยอัตราเท่านี้ แล้วเขาก็บอกว่า เฮ้ย ต้องใช้แบนด์วิดต์ 1 ใน 3 ของอเมริกาเลย เราทุกคนมองเขาและโผล่ออกมาในเสียงเดียวกัน อะไรนะ ฉันถามเขาว่า มีใครในบริษัทรู้จริงๆบ้างว่าเราต้องจัดการกับเรื่องนี้ยังไง ตามคาดเขาตอบอย่างจริงใจว่า ไม่รู้สิ 14 ปีที่ฉันเป็นสมาชิกทีมผู้บริหารของ Netflix เราเผชิญปัญหาการเติบโตแบบก้าวกระโดดอยู่เสมอ บางเรื่องยังแก้ไม่ตก บางเรื่องก็เกี่ยวกับเทคโนโลยี และบริการที่เราลงมือทำเป็นเจ้าแรก จึงไม่มีคู่มือคอยบอก เราต้องเขียนของเราเอง ตั้งแต่วินาทีที่ฉันมาร่วมงานกับ Netflix ตอนบริษัทยังไม่ทันจะเปิดตัวดี ลักษณะของธุรกิจและคู่แข่งในวงการเราปรับตัวกันอย่างต่อเนื่อง และปุบปับเหลือเกิน รูปแบบธุรกิจของบริษัท เทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนบริการของเรา รวมทั้งทีมงานทุกคนไม่ใช่แค่ต้องก้าวให้ทัน แต่ต้องพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และวางกลยุทธ์ล่วงหน้าเพื่อตั้งรับให้ทันด้วย เราต้องจ้างคนเก่งระดับพระกาฬในทุกสาขาความรู้ใหม่ๆ และปรับทัพในทีมอย่างต่อเนื่อง เราต้องพร้อมเสมอที่จะทิ้งแผนเก่า ยอมรับความผิดพลาด และนำวิธีการใหม่ๆมาใช้ บริษัทเราปรับเปลี่ยนตัวเองไม่เคยหยุด อย่างตอนแรกก็มาหาวิธีกันว่าจะทำอย่างไรให้ธุรกิจเช่าวิดีโอทางไปรษณีย์ยังทำเงินต่อได้ ขณะเดียวกันก็ต้องแบ่งภาคไปศึกษาวิธีการทำสตรีมมิ่ง ปล่อยข้อมูลทางออนไลน์ด้วย เราต้องย้ายระบบไปที่คลาวด์ ศูนย์เก็บข้อมูลออนไลน์ แล้วเริ่มผลิตรายการของตัวเอง หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่บันทึกการก่อตั้ง Netflix แต่เป็นคู่มือแนะนำการสร้างวัฒนธรรมการทำงานให้มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งใช้ต่อกรกับการเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับไวของธุรกิจสมัยนี้ได้ เขียนขึ้นเพื่อหัวหน้าทีมทุกระดับ Netflix อาจเป็นตัวอย่างที่สุดโต่ง แต่ทุกๆบริษัท ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือองค์กรยักษ์ใหญ่ ก็ต้องเป็นนักปรับตัวที่ดีกันทั้งนั้น ทุกบริษัทต้องเจาะความต้องการของตลาดใหม่ให้ได้ ต้องคว้าโอกาสทองให้ไว และต้องทำความรู้จักเทคโนโลยีใหม่ให้เป็น ไม่อย่างนั้นคู่แข่งจะแซงหน้าได้ไวกว่า ตอนนี้เมื่อฉันได้ให้คำปรึกษากับบริษัททั่วโลก ตั้งแต่บริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีชื่อเสียงอย่าง J. Walter Thompson ไปถึงหน้าใหม่มาแรงอย่าง Warby Parker HubSpot และ Hike Messenger ของอินเดีย รวมถึงสตาร์ทอัพที่เพิ่งเริ่มต้นมากมาย ฉันจึงมองเห็นความท้าทายเป็นภาพใหญ่ที่ชัดเจนขึ้นมาก และรู้สึกแปลกใจปนกดดันที่ปัญหาพื้นฐานมันเหมือนกันหมด ทุกคนอยากรู้สิ่งเดียวกัน คือว่าพวกเขาจะสร้างพลังพิเศษอย่าง Netflix ในแบบของตัวเองอย่างไร หรือลึกไปกว่านั้นก็คือพวกเขาจะสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่มีประสิทธิภาพและฉับไว ซึ่งทำให้ Netflix ประสบความสำเร็จมหาศาลได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้จะบอก ว่าคุณจะเขียนตำราของตัวเองด้วยสิ่งที่เราเรียนรู้จาก Netflix และเอาหลักการกับวิธีปฏิบัติที่เราสร้างสรรค์ขึ้น ไปบริหารทีมหรือบริษัทของตัวเองได้อย่างไร ที่ Netflix เราทำถูกไปเสียทุกอย่างหรือเปล่า ไม่ใช่เลย เราล้มลุกคลุกคลานกันเป็นว่าเล่น บางเรื่องก็ดังกระฉ่อน และเราก็ไม่ได้นั่งเฉยๆ แล้วเกิดพุทธิปัญญาแก้ปัญหาขึ้นมาเอง เราพัฒนาวิธีทำงานใหม่จากการปรับตัวมาเรื่อยๆ เราลองของใหม่ ทำผิดพลาด เริ่มต้นใหม่ และหาผลลัพธ์ที่ดี จนสุดท้ายเราก็ตกผลึกจนได้วัฒนธรรมแข็งแกร่งที่ช่วยผลักดันให้เราปรับตัวเก่ง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันคงฟันธงไม่ได้ว่าการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนั้นเป็นเรื่องง่าย ใครทำก็ได้ แต่ข่าวดีคือเราพบว่าการปลูกฝังพฤติกรรมหลักลงไปในตัวตน แล้วเปิดโอกาสจริงๆก็คือบังคับนั่นแหละ ให้พวกเขาแสดงพฤติกรรมนั้น จะทำให้ทีมแข่งขันมีพลังได้อย่างน่าทึ่ง ซึ่งทีมแบบนั้นแหละคือพลขับที่ดีที่สุดที่จะพาคุณไปยังจุดหมายที่ต้องการ หนังสือเล่มนี้ ฉันร้อยเรียงเรื่องราวการเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆของเราที่ Netflix ส่วนหนึ่งก็เพื่อให้หนังสืออ่านสนุก และอีกส่วนหนึ่งก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าวิธีการต่างๆที่เราคิดขึ้นมานั้นจะนำไปใช้ได้จริงอย่างไร คุณจะพบว่าหนังสือที่ค่อนข้างแหวกขนบเล่มนี้เหมาะอย่างยิ่งกับการอธิบายเรื่องที่เป็นขนบ หลักใหญ่ข้อหนึ่งของวัฒนธรรมของ Netflix คือความซื่อสัตย์ชัดเจน ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันชอบมาก เพราะฉันโตมาจากเท็กซัส รัฐที่คนพูดตรงไปตรงมา ถ้าคุณได้ดูคลิปที่ฉันพูดทางออนไลน์ คุณจะเห็นว่าฉันเป็นคนชอบพูดตรงๆ และฉันก็จะพูดตรงๆในหนังสือเล่มนี้ โปรดคิดเสียว่าการอ่านหนังสือเล่มนี้คือการมาถกเถียงกันแบบมันๆ คุณอาจจะรำคาญบางอย่างที่ฉันพูด หรือคิดค้านในบางประเด็น แต่ฉันหวังว่าคุณจะพยักหน้ารัวๆ เห็นดีกับส่วนอื่นๆด้วย เพราะฉันได้เรียนรู้จากการเถียงกันมันหยดหลายครั้งหลายคราที่ Netflix ว่าไม่มีอะไรจะสนุกไปกว่าการได้ทะเลาะกันอย่างอิสระ และแบบประเทืองปัญญาหรอก และฉันก็อยากให้การอ่านหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องสนุกด้วย ทุกคนมีพลัง อย่าพรากมันไป ในตอนแรกในการนำวิธีที่ฉันเสนอไปใช้ก็คือ ต้องยอมรับแนวคิดการบริหาร ที่จะเปลี่ยนความเชื่อแบบเดิมๆก่อน บทเรียนพื้นฐานที่เราได้จาก Netflix ในการทำธุรกิจยุคปัจจุบันให้ประสบความสำเร็จก็คือ ระบบบริหารจัดการคนที่ซับซ้อนและเยิ่นเย้ออย่างที่ทำกันมาในศตวรรษที่ 20 นั้น ใช้รบรากับปัญหาที่บริษัทต้องเจอในยุคศตวรรษที่ 21 ไม่ได้ Reed Hastings กับฉันและทีมบริหารคนอื่นๆคิดว่าอีกหน่อยเราต้องหาวิธีบริหารคนในรูปแบบใหม่ วิธีที่พวกเขาจะได้ปล่อยพลังที่ตัวเองมีอย่างเต็มที่ เราอยากให้พนักงานทุกคนท้าทายเรา และท้าทายกันเองอย่างดุเดือด เราอยากให้พวกเขากล้าพูดเรื่องไอเดียและปัญหาที่มี ค้านได้อย่างเต็มที่ต่อหน้าเพื่อนพนักงานด้วยกัน และต่อหน้าเรา เราไม่อยากให้ใคร ไม่ว่าจะเป็นพนักงานระดับไหน อมพนำ หรือว่าเก็บความไม่สบายใจไว้ในตัวเอง ทีมบริหารจึงทำตัวเป็นแบบอย่างดังนี้ เราทำตัวให้เข้าถึงได้ง่าย เราเชื้อเชิญให้คนตั้งคำถาม เราร่วมถกเถียงกับคนอื่นอย่างจริงจังและเปิดกว้าง แสดงให้ผู้จัดการทุกคนเห็นว่าเราอยากให้พวกเขาทำแบบเดียวกัน รีดถึงกับจัดเวทีโต้วาทีระหว่างสมาชิกในทีมผู้บริหารเลยล่ะ นอกจากนี้เรายังสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมาและสม่ำเสมอถึงปัญหาที่บริษัทกำลังเผชิญและวิธีที่เราแก้ไขมัน เราอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เสมอ และเราพร้อมจะเปลี่ยนแผน เปลี่ยนคน และอะไรก็ตามที่เราคิดว่าจำเป็นเพื่อให้บริษัทพุ่งทะยานไปข้างหน้า เราอยากให้ทุกคนเตรียมใจรับการเปลี่ยนแปลงและตื่นเต้นที่จะได้เปลี่ยน เราเข้าใจแล้วว่าองค์กรที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในโลกมีการพลิกผันอย่างรวดเร็วก็คือองค์กรที่คนทุกคน ทีมทุกทีม รับทราบว่าไม่มีอะไรแน่นอน และทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอ แล้วคิดว่านั่นน่ะดีมากเลย เราจะสร้างบริษัทแบบนั้น เราต้องมุ่งมั่นสร้างวัฒนธรรมของทีมงานที่ยอดเยี่ยม และการแก้ปัญหาแบบพลิกแพลง เราอยากให้ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นในทุกวันที่มาทำงาน ไม่ใช่เพราะงานไร้อุปสรรคปัญหา แต่เพราะว่ามีอุปสรรคปัญหานี่แหละ ฉันคงต้องบอกแล้วว่าบางทีการทำงานที่ Netflix มันก็ชวนขนลุกอยู่เหมือนกัน สิ่งที่เราตัดสินใจบางครั้งมันเหมือนการกระโจนลงสู่อะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จัก ซึ่งนั่นน่ากลัวสุดๆ แต่ก็น่าตื่นเต้นมากด้วย วัฒนธรรม Netflix ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยการพัฒนาระบบใหม่ที่ละเอียดซับซ้อนเพื่อใช้จัดการคน เราทำตรงข้ามเลย เราฉีกนโยบายและระเบียบปฏิบัติทิ้งเป็นว่าเล่น เราพบว่าวิธีทั่วไปในการสร้างทีมและบริหารจัดการคนมันล้าหลัง เช่นเดียวกับที่นวัตกรรมสินค้าเคยล้าหลังมาก่อน ธุรกิจโลกใหม่ที่พลิกผันเปลี่ยนแปลงเร็วจำเป็นต้องมีวิธีจัดการที่คล่องตัว ฉับไวและเน้นลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่ว่าบริษัททั้งหลายไม่พยายามหาวิธีบริหารที่ดีหรอกนะ แต่ส่วนใหญ่ที่ทำกันอยู่ทำไม่ตรงจุดหรือไม่ตอบโจทย์ บริษัทส่วนใหญ่ยังยึดติดกับระบบการตัดสินใจแบบเดิมที่เบื้องบนเป็นฝ่ายควบคุมและสั่งการ แต่ก็พยายามจะปรับโฉมให้ดูดีหน่อย โดยส่งเสริมให้พนักงานมีส่วนร่วมและเพิ่มอำนาจให้คน ไอเดียน่าสนใจแต่ใช้ไม่ได้ ซึ่งว่ากันว่าเป็นวิธีที่เห็นผลที่สุด นั้นมีตั้งแต่โบนัส และการจ่ายเงินตามผลงานการประเมินงานประจำปี นโยบายจากฝ่ายบุคคลที่นิยมกันในช่วงหลังๆ อย่างโปรแกรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดงานรื่นเริงเพื่อสานสัมพันธ์อันดี และทำให้พนักงานมีความสุข รวมทั้งแผนปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานสำหรับคนที่อาการร่อแร่ สิ่งเหล่านี้จะสร้างพลัง และเมื่อมีพลัง คนก็จะมีใจผูกพัน พอมีใจผูกพัน ก็ทำงานอย่างเบิกบาน มีความสุขกับงาน นำไปสู่การทำงานที่มีประสิทธิภาพ คนส่วนใหญ่คิดกันแบบนั้น ฉันก็เคยคิดอย่างนั้น ฉันเริ่มทำงานในแผนกบุคคลที่ Sun Microsystem จากนั้นก็ Borland Software ฉันใช้วิธีการทั้งหลายแหล่ที่คนชอบทำกัน ฉันต่อรองขอโบนัสยั่วใจเต็มที่ ผนึกกำลังคนในทีมเตรียมรับฤดูกาลประเมินผลงานสุดสยอง และโค้ชบรรดาผู้จัดการตามกระบวนการพัฒนาศักยภาพ ตามที่ฉันจัดอบรมเรื่องการยอมรับความหลากหลายของบุคคลที่ซัน ฉันใช้เงินจัดปาร์ตี้ซิงโกเดมาโยไปตั้ง 100,000 เหรียญ และเมื่อเวลาผ่านไป ฉันก็เห็นว่านโยบายและระบบเหล่านั้นมันสิ้นเปลืองเงิน เสียเวลา แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรด้วย สำคัญกว่านั้นคือ ฉันเห็นว่าสิ่งเหล่านี้อาจทำให้เราสรุปเกี่ยวกับเพื่อนมนุษย์ผิดไป ว่าคนส่วนใหญ่จำเป็นต้องถูกกระตุ้นเพื่อจะได้ทุ่มเททำงาน และต้องมีคนมาชี้นิ้วสั่งให้ทำอะไร มันก็เลยย้อนแย้งกันอยู่ที่ธรรมเนียมปฏิบัติ ซึ่งพัฒนามาจากแนวคิดพื้นฐานเหล่านี้ ที่ว่ากันว่าได้ผลดีที่สุด ไม่ได้ก่อให้เกิดแรงกระตุ้น และไม่ได้ให้อำนาจอะไรกับพนักงานเลย จริงอยู่ พนักงานที่มีใจผูกพันกับองค์กร อาจจะทำผลงานได้ดีขึ้น แต่บ่อยครั้งเราก็เข้าใจผิดคิดไปว่าการที่พนักงานมีใจคือเป้าหมายสูงสุด ยิ่งกว่าการให้บริการลูกค้าหรือการได้ผลลัพธ์อย่างที่ต้องการเสียอีก และความเชื่อเก่าๆที่ว่าทำไมและเพราะอะไรคนจึงมีใจให้งาน ก็ทำให้เรามองปัจจัยที่ทำให้คนทุ่มเททำงานจริงๆผิดไป ส่วนการมอบพลังให้คนในองค์กรนั้น ฉันละเกียดคำนี้จริงๆ ไอเดียเรื่องนี้มีเจตนาดี แต่ความจริงก็คือการมอบพลังให้คนนั้นต้องระวัง เพราะวิธีที่ใช้กันอยู่มักจะเป็นการพรากพลังกันมากกว่า เราไม่มีเจตนาแบบนั้นหรอก แต่เราวางกระบวนการที่ยุ่งยากเกินไป เรากำลังชักใยพนักงาน สิ่งที่ฉันเข้าใจอย่างกระจ่างแจ้งและได้เห็นมุมมองใหม่เมื่อเข้าไปทำงานในโลกของสตาร์ทอัพที่ต้องกระเบียดกระเสียรก็คือ คนเรามีพลังอยู่แล้ว หน้าที่ของบริษัทไม่ใช่การมอบพลังให้คน แต่เป็นการย้ำเตือนว่าพวกเขาเดินเข้าประตูมาพร้อมกับพลังที่มีอยู่แล้ว และสร้างสภาพแวดล้อมที่คนเหล่านั้นจะแสดงพลังของตัวเองได้ ลองทำดู แล้วคุณจะแปลกใจว่าพวกเขาทำงานให้คุณได้ยอดเยี่ยมขนาดไหน บริหารคนเหมือนบริหารนวัตกรรม ระหว่างที่ฉันนำเสนอวิธีบริหารการจัดการแบบใหม่ ที่เราคิดกันขึ้นมาที่ Netflix ฉันตั้งคำถามกับหลักบริหารจัดการที่ใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ไปด้วย ทำเรื่องการสร้างความจงรักภักดี การมัดใจพนักงาน การสร้างความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน รวมถึงการใช้วิธีต่างๆ เพื่อให้พนักงานผูกพันกับองค์กรและมีความสุข ทั้งหมดนี้ไม่จริงเลย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายบริหาร และนี่คือข้อเสนอแบบแหวกแนวของฉัน หน้าที่ของผู้นำองค์กรก็คือ สร้างทีมที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมและทันการ แค่นี้เอง นี่คือหน้าที่ของฝ่ายบริหาร ที่ Netflix เราโละนโยบายและระเบียบปฏิบัติคร่ำครึออกจนหมด เราไม่ได้ทำรวดเดียว แต่ค่อยเป็นค่อยไป ลองผิดลองถูกมาหลายปี เราเริ่มสร้างวัฒนธรรมองค์กร ในแบบเดียวกับที่เราพัฒนานวัตกรรมทางธุรกิจ ฉันเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงแบบพลิกโฉม มันไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายๆในบางองค์กร และหัวหน้าทีมหลายคนก็ไม่ได้มีอิสระที่จะกำจัดนโยบายหรือระเบียบปฏิบัติบางอย่างทิ้ง แต่ทุกองค์กรและผู้บริหารทุกคนมีอิสระที่จะลงมือทำสิ่งที่เราใช้สร้างพฤติกรรมหลัก ที่ทำให้วัฒนธรรมของ Netflix มีความยืดหยุ่นสูง วินัยของอิสระและความรับผิดชอบ การละนโยบายหรือระเบียบปฏิบัติทิ้งและให้อำนาจพนักงานไม่ได้หมายความว่าวัฒนธรรมขององค์กรจะกลายเป็นเรื่องที่ใครทำอะไรก็ได้ เมื่อเราตัดระบบเจ้าใหญ่นายโตออก เราสอนให้พนักงานทุกคนทุกระดับและทุกทีม มีวินัยในพฤติกรรมพื้นฐานบางอย่าง ฉันมักพูดว่าแม้ตัวเองจะตัดคำว่านโยบายและระเบียบปฏิบัติออกจากคลังศัพท์ แต่ฉันก็รักคำว่าวินัยนะ ตลอดชีวิตการทำงาน ฉันเข้ากับพวกวิศวกรได้ดีมาก เพราะว่าวิศวกรมีวินัยสุดๆ เมื่อวิศวกรเริ่มโวยกระบวนการบางอย่าง ที่เราพยายามนำมาใช้ เราต้องไปค้นหาสาเหตุแล้วล่ะ ว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาไม่พอใจ เพราะว่าคนพวกนี้ไม่ชอบพิธีรีตองไร้สาระและระเบียบวุ่นวาย แต่พวกเขาไม่ถือสาเรื่องวินัยเลย สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องเข้าใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม ไม่ว่าจะในทีมหรือทั้งบริษัท ก็คือการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นแค่ประกาศ ค่านิยม หรือหลักการวิธีปฏิบัติ สิ่งจำเป็นก็คือต้องระบุให้ชัดเจนเลยว่า พฤติกรรมไหนที่อยากเห็นคนในองค์กรทำอย่างสม่ำเสมอ จากนั้นจึงปลูกฝังเรื่องนี้ด้วยการทำจริงที่ Netflix เราสื่อสารกับทุกคนอย่างเต็มที่และสม่ำเสมอว่า พฤติกรรมแบบไหนที่เราคาดหวังให้ทุกคนปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด เราเริ่มที่ทีมบริหารกับผู้จัดการทุกคน เรามุ่งมั่นตั้งใจอยากให้พนักงานทุกคนเข้าใจปรัชญาของเรา รวมทั้งพฤติกรรมที่เราอยากให้ทีมแสดงออก รีดก็เลยเขียนสิ่งเหล่านั้นใน PowerPoint โดยมีฉันและสมาชิกทีมผู้บริหารอีกหลายคนร่วมจัดทำด้วย ซึ่งภายหลังรู้จักกันในชื่อบทสรุปวัฒนธรรม Netflix คุณอาจจะเคยอ่านมันมาแล้ว เมื่อรีดโพสต์มันลงไปในเว็บเมื่อหลายปีก่อน เขาไม่คิดเลยว่าเรื่องนี้จะกลายเป็นกระแส มีคนดูแล้วมากกว่า 15 ล้านคน และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราไม่ได้เขียนมันมาเพื่อเผยแพร่ เราเขียนมันขึ้นมาเป็นเอกสารภายในบริษัท เพื่อใช้บอกกล่าวเรื่องวัฒนธรรมของเรากับพนักงานใหม่ และเพื่อให้มั่นใจว่าเราพูดชัดเจนแล้วว่าต้องการให้พวกเขาทำตัวแบบไหน เรายังเน้นย้ำด้วยว่าเอกสารนี้เขียนขึ้นไม่ใช่แค่บอกว่าเราคาดหวังอะไรจากพวกเขา แต่ยังบอกว่าพวกเขาควรคาดหวังอะไรจากเราด้วย บทสรุปนี้ไม่ได้เขียนขึ้นในคราวเดียว และไม่ได้เขียนขึ้นโดยรีดกับฉันเพียงเท่านั้น มันคือความคิดที่ตกผลึกมาแล้วระหว่างที่เราสร้างวัฒนธรรมองค์กร ด้วยความร่วมมือจากผู้นำทั้งบริษัท มันยังคงดำเนินอยู่ ยังมีอยู่ ยังเติบโต และยังเปลี่ยนแปลง ถ้าอ่านบทสรุปที่ว่าเสริมไว้ด้วยจะทำให้เข้าใจหนังสือเล่มนี้ได้ดีขึ้น และเหตุผลหนึ่งที่ฉันเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาก็เพราะฉันเจอคำถามมากมายเวลาไปบรรยายให้คำปรึกษาเรื่องบทสรุปวัฒนธรรม Netflix รวมถึงวิธีนำหลักคิดดังกล่าวมาใช้ปฏิบัติจริง ฉันใคร่ครวญเรื่องนี้หนักมาก ฉันสรุปบทเรียนที่เราได้มาว่าจะปลูกฝังหลักการและพฤติกรรมเหล่านี้ให้กับคนในทีมได้อย่างไร วิธีเฉพาะบางอย่างที่เราใช้ที่ Netflix และเขียนในบทสรุปวัฒนธรรมอาจใช้ไม่ได้กับทุกทีมทุกบริษัท แม้แต่ที่ Netflix วัฒนธรรมก็ยังแตกต่างกันไปในหลายๆแผนก อย่างเช่น แผนกการตลาดก็มีวิธีดำเนินการต่างจากทีมวิศวกรหลายอย่าง แต่ถึงเช่นนั้นก็มีหลักปฏิบัติพื้นฐาน ซึ่งเป็นแกนกลางของวัฒนธรรมองค์กรอยู่ เราอยากให้ทุกคนสื่อสารกันอย่างเปิดเผย ชัดเจน ทันที ในเรื่องงานและปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ ไม่ใช่แค่ทำเพื่อผู้จัดการแผนก แต่เพื่อองค์กรโดยรวม เราอยากให้ทุกคนซื่อสัตย์จริงใจ พูดความจริงกับเรา ในเวลาที่ถูกที่ควร และจะให้ดีที่สุดคือ พูดกันต่อหน้า เราอยากให้ทุกคนมีความคิดเห็นที่หนักแน่น ยึดหลักจากความจริง กล้าถกเถียงอย่างตรงไปตรงมา และกล้าพิสูจน์อย่างมั่นใจ เราอยากให้ทุกคนทำสิ่งต่างๆ โดยเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของลูกค้าและบริษัท ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองคิดถูก เราอยากให้ผู้จัดการที่ร่วมคัดสรรพนักงานเป็นผู้นำในการตระเตรียมทีมสู่อนาคต ทำทุกอย่างเพื่อให้คนในทีมทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยทักษะที่เหมาะสมในทุกๆตำแหน่ง เราขอให้ผู้จัดการทุกคนเริ่มตั้งแต่ตำแหน่งสูงสุดในทีมบริหารทำพฤติกรรมเหล่านี้เป็นตัวอย่าง และนั่นย่อมแสดงให้คนในทีมเห็นว่าจะนำหลักการเหล่านี้ไปปฏิบัติเช่นไร เราคาดหวังให้ทีมนำข้อเสนอเหล่านี้ไปปฏิบัติ อาจเป็นเรื่องน่าเหนื่อยหน่าย ชาว Netflix บางส่วนซึ่งฉันได้คุยด้วยระหว่างเขียนหนังสือเล่มนี้ บอกว่าพวกเขารู้สึกอึดอัดกับหลายๆข้อ อย่างเช่นการให้วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นตรงๆต่อหน้า แต่พวกเขาก็จำได้ด้วยว่าพอลองบังคับให้ตัวเองทำอย่างนั้น คนฟังมีปฏิกิริยาอย่างไร และผลงานของทีมดีขึ้นมากขนาดไหน หลักสำคัญก็คือทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป อาจเริ่มจากก้าวเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆสานต่อ เลือกข้อที่คุณคิดว่าเหมาะกับกลุ่มและหน่วยงานของตัวเองเป็นพิเศษ แล้วก็เริ่มจากตรงนั้น สำหรับทีมผู้นำ เริ่มจากหนึ่งแผนก หรือเริ่มจากกลุ่มที่คิดว่าเหมาะที่สุด หรือต้องการให้เปลี่ยนแปลงมากที่สุด การสร้างวัฒนธรรมคือกระบวนการพัฒนา คิดเสียว่ามันคือการผจญภัย เพื่อทดลองหาอะไรใหม่ๆ ที่ Netflix เราคิดถึงการสร้างวัฒนธรรมแบบนั้น เริ่มจากตรงไหนไม่สำคัญ สำคัญที่ขอให้ได้เริ่ม ในโลกที่ธุรกิจก้าวเร็วอย่างปัจจุบัน คงต้องยึดคติที่ว่า ไม่มีตอนไหนจะดีไปกว่าตอนนี้ ผมขอจบ ทำไม Netflix ถึงมีแต่คนโคตรเก่ง เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ